ลูกศรเนี่ย เราจะต้องเริ่มจาก nucleophile เสมอ pattern การเขียนลูกศรแบบที่1เนาะที่ nucleophile attack เข้ามาเนาะแล้วก็เกิดการ break bond ตรง CX bond ตรงเนี้ย ทีนี้ในรูปแบบการเขียนลูกศรแสดงการเกิดปฏิกิริยาเคมีตรงเนี้ย มันเป็น 3 รูปแบบที่หนูจะเจอ ในก่อน midterm เนาะก่อนและก็หลัง midterm บ้างนิดหน่อยนะครับซึ่ง มันจำเป็นมากเนาะมันจำเป็นมากตรงนี้อาจารย์แยกออกมาเป็น 3 รูปแบบ นะครับ ออกมาเป็น 3 รูปแบบที่หนูจะต้องฝึก เนาะอ่ะทีนี้ ก่อนที่จะไปลงลึกในแต่ละรูปแบบทุกคนดูนี้ก่อนทุกคนดูหลักการเขียนลูกศรแสดงกลไกการเกิดปฏิกิริยาดูหน้านี้นะแล้วเดี๋ยวทุกคนอ่านตรงนี้ก่อน ค่อยๆอ่านทีละ step ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆใช้ตัวอย่างตรงนี้ในการอธิบายหลักการในการเขียนลูกศรแสดงกลไกการเกิดปฏิกิริยานะ เด็กๆอาจารย์สร้างสไลด์หน้าใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อให้แบบว่าหลักการทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในหน้าเดียวกันเนาะแล้วอาจารย์ก็ใช้ตัวอย่างข้อ 1A เนี่ย สอน เขียนลูกศรไปเลยนะครับเด็กๆดูข้อแรกทุกคนดูพร้อมๆกันข้อแรกบอกว่าให้เติม lone pair อิเล็กตรอน ของเฮเทโรอะตอมเนี่ยให้ครบ 8 ก่อนเด็กๆเฮเทโรอะตอมคืออะไรอะตอมที่ไม่ใช่คาร์บอนกับไฮโดรเจนอ่ะหนูดูตัวอย่างนะ นี่คาร์บอนเรายังไม่ต้องสนใจเด็กๆเฮเทโรอะตอมคืออะตอมใดที่ไม่ใช่คาร์บอนกับไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นก็คือออกซิเจนคลอรีนออกซิเจนคลอรีนนะครับว่ามันครบ 8 หรือยังอ่ะเด็กๆอันดับแรกหนูก็เติม lone pair อิเล็กตรอนให้มันครบ 8 ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 บางคนบอกว่าอาจารย์นับยังไงมันครบ 8 อย่าลืมนะเด็กๆ1ขีดก็คือ1พันธะเนี่ยเท่ากับ2อิเล็กตรอนหนูอย่าลืมประเด็นนี้นะอ่ะ นะลองนับใหม่2 4 6 8โอเคไหมเอ่ยโอเคนะทีนี้มาดูคลอรีนตัวนี้นะอ่ะ2เนี่ยเส้น1เส้นนี้คือ2แล้วนะ4 6 8โอเคไหมเอ่ย ทีนี้หนูดูสารตั้งต้นแล้วอย่าลืมดู product อย่าลืมดู product นะเด็กๆมันสำคัญนะอ่ะ พิจารณาออกซิเจนตัวนี้ เด็กๆจริงๆแล้วออกซิเจนตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนแบบนี้ คือบางครั้งบางอย่างโจทย์เขาจะละพันธะเดี่ยวไว้นะครับในฐานที่เข้าใจเนาะแต่หนูจะต้องรู้เองว่า ออกซิเจนตัวนี้มันเชื่อมกันด้วยพันธะเดี่ยวนะครับอ่ะ2 4 5 6 7 8นะครับนั่นหมายความว่าเราเติม4อิเล็กตรอน4อิเล็กตรอนบนออกซิเจนตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะลบตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เหลือคลอรีนตัวสุดท้ายอ่ะทุกคนดูนะคลอรีนตัวสุดท้ายก็คือใส่เลยหนูใส่เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ทีนี้บางคนถามว่าอาจารย์ทำไมคลอไรด์ตัวนี้ติดลบทำไม O ตัวนี้ติดลบเด็กๆอย่าลืมเรื่อง formal charge ใครยังไม่ได้ formal charge กลับไปทวนนะอ่ะอาจารย์ทวนให้นิดนึงอ่ะพิจารณาออกซิเจนตัวนี้ก่อนว่าทำไมมันถึงติดลบ1เด็กๆออกซิเจนอยู่หมู่6ถูกไหมครับ อยู่หมู่6ถูกไหม6ลบอิเล็กตรอนที่ล้อมรอบหนูดูนะ 1 2 3 4 5 6ถูกไหมหรือคือใครจะนับแบบนี้ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ6ลบ7ก็คืออ่ะ ออกซิเจนอยู่หมู่6 group number ลบจุดลบเส้นโอเคไหม6ลบ7ได้ลบ1โอเคไหมอ่ะทีนี้สมมุติคลอไรด์ตัวนี้มันไม่มีเส้นหนูก็คลอไรด์อยู่หมู่7ถูกไหมเอ่ยลบ จุดจุดที่ล้อมรอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 6ลบ8เท่ากับลบ1คลอไรด์ตัวนี้เลยติดประจุลบ1โอเคไหมเอ่ยกลับไปทวน formal charge นะมันมีเทป formal charge อยู่นะเด็กๆพอเติม lone pair อิเล็กตรอนคิด formal charge แล้วเพื่ออะไรเพื่อที่หนูจะได้ทำข้อ 2 ได้ง่ายระบุว่าตัวไหนเป็น nucleophile electrophile อ่ะมาดูตัวอย่างนะ อ่ะ ระหว่างสารตั้งต้น 2 ตัวนี้ วิธีการที่จะดูว่าตัวไหนเป็น nucleophile อ่ะเด็กๆอาจารย์ย้อนกลับมาตรงนี้ nucleophile มองง่ายๆเลยเด็กๆมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหรือมีพายอิเล็กตรอนตัวพันธะคู่ตรงเนี้ยพันธะคู่พันธะ3ตรงเนี้ยอ่ะสามารถเป็น nucleophile ได้ทีนี้วิธีการดูง่ายๆขอโทษลืมบอก นอกจากมี lone pair อิเล็กตรอนแล้วก็คือมีประจุลบนะครับมองง่ายๆแบบนี้ เด็กๆสาเหตุที่อาจารย์ให้ระบุ lone pair อิเล็กตรอนก่อนนะเพื่อที่หนูจะได้ดูได้ง่ายๆว่าอ๋อตัวนี้นี่เองเป็น nucleophile หนูเขียนเลยตัวนี้ nucleophile ถูกไหมมี lone pair อิเล็กตรอนติดประจุลบอยากจะให้เขามากเลยอยากจะให้อิเล็กตรอนเข้าไปมากเลยถูกไหมเพราะตัวเองรวยอิเล็กตรอนถูกไหมได้ nucleophile แล้วนะ ทีนี้ electrophile โดยปกติ electrophile ก็จะเป็นพวกประจุบวกพวกขาดอิเล็กตรอน ถูกไหมหมู่คาร์บอนิล ถูกไหมหรือ พวกหมู่7อ่ะทุกคนดูนี้บางคนถามว่าอาจารย์ทำไมคาร์บอนที่ติดกับหมู่ฮาโลเจนอ่ะถึง เป็น electrophile อ่ะดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ อาจารย์ขอใช้ตรงนี้สอนนะอ่ะ คาร์บอนตรงนี้ทำไมตัวนี้ถึงเป็น electrophile เด็กๆโดยปกติถ้ามันติดกับตัวฮาโลเจนที่มีค่า EN สูงตัวเนี้ย มันจะ polarize partial ลบถูกไหมเพราะมันดึงอิเล็กตรอนเข้าไปสูงมากถูกไหมอิเล็กตรอนส่วนใหญ่ไปออยู่ใกล้ๆหมู่ 7 ตรงนี้ถูกไหมมันเลยติด polarize partial ลบ คาร์บอนเลยติด partial บวก เหนี่ยวนำให้ nucleophile อยากจะเข้ามา attack โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมเอ่ยอ่ะตัวนี้คาร์บอนติดบวกโอเค อันนี้มันขาดอิเล็กตรอนอยู่แล้ว อันนี้หนูมองออกง่ายๆ แต่อีตัวหมู่คาร์บอนิล บางคนมาถามว่าอาจารย์เดี๋ยวแบบที่สองหนูจะได้ใช้นะ เพราะฉะนั้นเรียนไปเลย บางคนถามว่าอาจารย์ทำไมคาร์บอนิลตรงเนี้ย มันถึงเป็น electrophile ล่ะ มันถึงเป็น electrophile ล่ะ ทุกคนดูนี่ เด็กๆ เวลาหนูเขียนโครงสร้าง resonance ใครจำ resonance ไม่ได้กลับไปทวน resonance นะ เวลาหนูเขียนโครงสร้าง resonance หนูจะได้แบบนี้ ตัวนี้จะติดลบ ถูกไหม คาร์บอน จะติดบวก พอมันติดบวกปุ๊บ คาร์บอนตัวนี้ติดบวกปุ๊บ มันจึงขาดอิเล็กตรอน โอเคไหมเอ่ย อ่ะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นกลับมาตรงตัวอย่างของเรา อ่ะ ทุกคนดูนะ ตัวนี้เป็น electrophile แน่นอน ทีนี้จุดที่ nucleophile จะเข้าทำปฏิกิริยาคือจุดที่ขาดอิเล็กตรอนที่สุด เด็กๆ หนูเรียนไปแล้ว ตรงนี้ polarize partial บวก ถูกไหม คลอรีนเนี่ย polarize partial ลบ EN มันสูง มันเลยดึงอิเล็กตรอนเข้าไปหาคลอรีน ถูกไหม ถูกไหม โอเคไหมเอ่ย ทีนี้การเขียนลูกศรทุกคนดูนะ ลูกศรเริ่มจากไหนไปไหน เริ่มจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ฟังดีนะคะ หางลูกศรเริ่มจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว วิ่งเข้าไปหา electrophile ทีนี้มันไม่ได้วิ่งไปหาเดี่ยวๆ ทุกคนฟังดีๆ มันจะวิ่งเข้าไปหาจุดที่ขาดอิเล็กตรอน จุดที่ขาดอิเล็กตรอน ปึ้ง จุดนี้ หรือวิ่งหาจุดที่ขาดอิเล็กตรอนคือจุดนี้ โอเคไหมเอ่ย หรือวิ่งเข้าหาจุดที่ขาดอิเล็กตรอนคือจุดนี้ อ่ะ ตัวอย่างของเราทุกคนดู ตัวอย่างเรา lone pair อิเล็กตรอนก็จะวิ่งหาจุดที่ขาดอิเล็กตรอนเสมอ อะตอมที่ขาดอิเล็กตรอนเท่านั้น อ่ะ อาจารย์เขียนลูกศรสีแดงให้นะ ปึ้ง แบบนี้ โอเคไหมเอ่ย ทีนี้ พอเขียนลูกศรชี้เข้าไปแบบนี้เด็กๆ นั่นหมายความว่ามันเป็นการเอา คู่อิเล็กตรอนหนึ่งคู่ไปสร้างพันธะใหม่ที่คาร์บอนตำแหน่งนี้ โอเคไหมเอ่ย เด็กๆ ทีนี้ถ้าหนูพิจารณาดีๆ หนูดูข้อ 4 นะ ลูกศรเส้นแรกเนี่ยที่เขียนไปชน electrophile เนี่ย อาจารย์บอกว่ามันคือการสร้างพันธะใหม่เกิดขึ้น ถ้ามีการสร้างพันธะใหม่เกิดขึ้น หนูจะต้องพิจารณาว่า คาร์บอนตรงเนี้ยคาร์บอนที่ขาดอิเล็กตรอนจุดเนี้ย แขนมันจะเกิน 4 แขนไหมถูกไหมคะนี่ไงก็คืออิเล็กตรอนตรงเนี้ยเข้าไปสร้างพันธะถูกไหมอุ๊ยอาจารย์เขียนผิดตรงนี้นิดนึง <laughs> เดี๋ยวหนูไปแก้นิดนึงนะ อ่ะตัวเนี้ยวิ่งเข้าไปชนตรงนี้ถูกไหมเอ่ยเนี่ย bond ตัวนี้คือ bond ที่สร้างใหม่หนูดู คาร์บอนตำแหน่งนี้ เกิน5แขนเกิน4แขนแน่นอน1 2 3 4 5เกิน4แขนถูกไหม ทีนี้โดยปกติเด็กๆฟังดีๆเมื่อเขียนลูกศรวิ่งเข้ามาชนตำแหน่งนี้เสร็จปุ๊บ อาจารย์ขอกลับมาที่ตัวอย่างนะ มันตัวใหญ่ดิ อ่ะหนูจะต้องเขียนลูกศรอีกเส้นหนึ่งเพื่อทำลายพันธะตรงนี้ไม่ถ้าไม่ทำลายปุ๊บคาร์บอนแขนจะเกินทันที ปึ้งตรงนี้เด็กๆบอกไปแล้วการเขียนลูกศรแบบนี้นั่นหมายความว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะตรงเนี้ย มันสลายพันธะโดยการอิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะเนี่ยกระโดดขึ้นไปที่คลอรีนอะตอม ถูกไหมเอ่ยกลายไปเป็นคลอไรด์แอนไอออนเนี่ยตัวเนี้ยสลายพันธะเกิดไปเป็นคลอไรด์แอนไอออนตัวนี้ ถูกไหมเอ่ย สารตัวนี้วิ่งเข้ามาสร้างพันธะใหม่ได้เป็นตัวนี้เนี่ย bond ตัวนี้คือ bond ที่สร้างพันธะใหม่ โอเคไหมเอ่ยนี่คือการเขียนลูกศรแสดง กลไกการเกิดปฏิกิริยาทีนี้ข้อที่5สำคัญมากทุกคนฟังดี สุดท้ายแล้วหนูจะต้องตรวจสอบว่า ผลรวมของ formal charge ของแต่ละฝั่งอ่ะมันเท่ากันไหม นะครับ อ่ะมาดูก่อน ถ้าฝั่งนี้หนูดูนะ formal charge ของฝั่งเนี้ย overall เนี่ยตัวนี้ติด-1ถูกไหมนั่นหมายความว่า overall formal charge ฝั่งสารตั้งต้นคือ-1 overall formal charge ของสารผลิตภัณฑ์มันเป็น-1ไหมอ๋อมันเป็น-1เท่ากันถ้ามันเท่ากันโอเคมันน่าจะถูกแน่นอนทีนี้ถ้าเกิดมันไม่เท่ากันล่ะทุกคนฟังดีๆ หากมันไม่เท่ากันหนูอาจจะลืมเขียนนู่นเขียนนี่อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วหนูต้องมาเช็ค formal charge นะถ้ามันไม่เท่ากันหนูไปหาอะตอมที่มีจำนวนพันธะผิดปกติ คำว่าจำนวนพันธะผิดปกติหมายความว่าไงปกติ ออกซิเจนเนี่ยมักจะฟอร์ม2 bond หากหนูไปเห็น ออกซิเจนฟอร์ม bond เดียวแบบนี้ หนูจะต้องเติม lone pair อิเล็กตรอนแล้วคิด formal charge ไว้เลย หรือคาร์บอนปกติฟอร์ม4แขน หากมันมีแขนเหลือ3แขน คิด formal charge เลยหรือหมู่7ทั้งหลายแหละปกติหมู่7จะมีฟอร์มพันธะเดี่ยวถูกไหมหากหมู่7พันธะมันหายไปไม่มีพันธะหนูก็ต้องคิด formal charge เลยนะครับอ่ะทีนี้ในข้อตัวอย่างที่เราแสดงให้ดูตรงนี้ไปนะครับมันก็จะจัดเป็น Pattern การเขียนลูกศรแบบที่ 1 เนาะที่ nucleophile attack เข้ามาเนาะแล้วก็เกิดการ break bond ตรง CX bond ตรงเนี้ย นะครับมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ นะครับ ทีนี้อาจารย์ก็จะให้หนูลองทำ แบบฝึกหัด 1B นะครับ ลองทำก่อนนะครับ แล้วค่อย run เทปต่อเพื่อดูเฉลย นะครับ มาดูเฉลยเนาะ มาดูเฉลย อันดับแรกเด็กๆทำเหมือนเดิมเลย ใครยังจำหลักการไม่ได้ เติม lone pair อิเล็กตรอนของเฮเทโรอะตอมให้ครบ 8 ก่อน ถูกไหมเด็กๆกรณีนี้อาจารย์ดูละ อ๋อ มีไอโอดีน ถูกไหม2 4 6 8ถูกไหมออกซิเจนครบ 8 หรือยัง ยังไม่ครบ ถูกไหมอ๋อเด็กๆจริง ๆ แล้วตัว OH เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ ถูกไหมเวลาหนูเติมอิเล็กตรอนเนาะ ก็จะแบบอย่าลืมนับตรงพันท้ายเนี่ยนะ 2 ถูกไหม4 6 8 ถูกไหมเอ่ย ถูกไหม ทีนี้หนูดูนะ หนูดูนะ การที่ OH เนี่ย สุดท้ายมันไปอยู่ตรงนี้ ถูกไหม แล้วไอโอดีนเนี่ย มันถูกกระเด็นออกมาเนี่ย กระเด็นออกมาเป็นแบบเนี้ย ถูกไหม มันหลุดออกมาจากไอวงไซโคลเฮกเซนเนี่ย เด็กๆ นั่นหมายความว่าหนูจะต้องรู้เลยว่า เดี๋ยวพันธะตรงเนี้ยมันจะต้องสลายออก ถูกไหม ถูกไหม แต่ตามหลักการทุกคนดูนี่นะ ตามหลักการ เราจะต้องเขียน หางลูกศรจาก nucleophile ก่อน หนูจะต้องรู้เลยว่า OH ติดลบเนี่ยคือ nucleophile ถูกไหม CX bond ตัวเนี้ยก็คือ electrophile ถูกไหม หนูเขียนลูกศรเริ่มจาก nucleophile นะ หนูดูนะ ตัวเนี้ยวิ่งเข้าไปชนที่ คาร์บอนตำแหน่งนี้ ถูกไหมเอ่ย วิ่งเข้าไปชนนะ วิ่งเข้าไปชนเสร็จปุ๊บ หนูอย่าลืมว่าพอ OH วิ่งเข้าไปชนเนี่ยเด็กมันเสมือนกับว่ามันสร้างพันธะใหม่ เนี่ยนะ มันสร้างพันธะใหม่ตรงเนี้ยเกิดขึ้น ถูกไหม แล้วมันก็จะ สลายพันธะ ตรงนี้ หนูดูนะ อิเล็กตรอนที่มันอยู่ในพันธะเนี้ยเดิม มันวิ่งขึ้นไปที่ไอโอดีน ถูกไหม หนูดูนะ ของเดิม อันนี้คือไอโอดีนของเดิมเนาะ ของเดิม ถูกไหม อิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะวิ่งขึ้นไปที่ไอโอดีน อาจารย์ก็เลยเขียนจุดจุดแบบนี้ ถูกไหม ก็คิด formal charge